มาเลาะตลาดจ้า ไข่มดแดง ไข่มดแดง เห็ดฟาง ขอถ่ายให้เด้อ อันนี้เขียด เขียดน้อย เลาะตลาดค่ะ มาเลาะตลาด ตลาดของกินนะคะ อาหาร ขนม จิ้งหรีด จิ้งหรีด กะปอม บ่มี หากะปอม <laughs> อ่ะ ทุกที่จะจังมีอยู่ ตามหากะปอมเด้อ กะปอมอยู่ไสมี <laughs> อันนี้ปลาหมึก นู่น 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 อะไร นู่น อยู่ตรงนู้น นู่น นู่น อะไร ไปดูสิ นู่น ตามหากะปอม
แต่มันปลาทะเลสาบ
เจ้าเนื้อ อ๋อ อันนี้ปลา อันนี้ปลา ปลาคอ ปลาคอ
ได้เลยวิวมามึง
ป้า
ป้าบอก ป้าที่มาซื้อปลาบอก
ป้าอยากซื้อกะปอม หากะปอมบ่มี
บ่บอกค่อย
อันนี้ปลาเผานะคะ ปลาเผา แต่เราตอนนี้ตามหากะปอม อาหารทะเลก็มีค่ะ อันนี้เป็นตลาดสดนะคะ ตลาดสดอาหารหวานคาว นี่
ว่างเหรอ ว่างเหรอ
นี่แตงโม ลูกละ 25 บาท แตงโมลูกละ 25
ซื้อไก่
อันนี้ไข่ อันนี้หนังนะคะ เอาไปแกงใส่ผักขี้เหล็ก อันนี้ผักติ้ว
เราไปใส่หยังสั่น ผักลอยน้ำแล้วบ่นั่น ผักลอยน้ำบ่นั่น
นี่ ได้อะไรบ้าง ได้อะไรบ้าง
เยอะแยะ ไข่ อย่างแมงตับเต่า เยอะมากเลย ร้อน อากาศก็ร้อน
กลับบ้านค่ะ กลับบ้าน วิวได้อะไร นี่ได้ของกิน
ไป พ่อแล้วบ่
ไป กลับบ้าน
กลับบ้านแล้วนะคะ